สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสุดยอดรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของไทยในปี 2026 กับ OPLOT-M ที่ได้รับการพัฒนาจากเทคโนโลยีระดับโลก จนทั่วโลกต้องหันมาจับตาดูเพราะไม่ใช่แค่เรื่องสมรรถนะที่เหนือชั้น แต่ยังรวมถึงการปรับปรุงในแทบทุกมิติให้เหมาะสมกับยุคสมัยใหม่และการใช้งานในภารกิจที่หลากหลาย สำหรับภาพรวมของ OPLOT-M ปี 2026 นี้ถือว่าเป็นการยกระดับจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันกว่าเดิม เสริมเกราะป้องกันขั้นสูงระบบป้องกันตัวแบบ Active Protection System APS ที่ล้ำสมัยพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ได้แบบ 360 องศาระบบควบคุมการยิงใหม่ที่แม่นยำยิ่งขึ้น ผสานการทำงานกับ AI เพื่อวิเคราะห์เป้าหมายและคำนวณระยะยิงแบบเรียลไทม์ ในปี 2025 ที่ผ่านมากองทัพไทยได้สั่งปรับปรุงระบบเครื่องยนต์ใหม่ โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบเทอร์โบ 6 สูบรุ่นใหม่ล่าสุดให้กำลังมากกว่า 1,200 แรงม้าทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดแบบใหม่ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น เพิ่มอัตราเร่งและช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 1 ลิตรต่อระยะทาง 1.2 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าประหยัดพอสมควรสำหรับรถถังขนาดนี้ ภายในของ OPLOT-M ยังมีการปรับปรุงให้สอดคล้องกับความสะดวกสบายของลูกเรือ มีที่นั่งที่ออกแบบใหม่ให้รับแรงสะเทือนจากพื้นได้ดีขึ้น ระบบปรับอากาศภายในทันสมัยแผงควบคุมแบบดิจิทัลพร้อมจอสัมผัส ช่วยให้การควบคุมเป็นไปอย่างง่ายดาย พร้อมระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ผ่านดาวเทียม และการสื่อสารภายในแบบเข้ารหัส เพิ่มความปลอดภัยในการส่งข้อมูล สำหรับเรื่องความปลอดภัยรถถัง OPLOT-M ปี 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับที่ครอบคลุม เช่นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเจอสิ่งกีดขวาง ระบบเตือนการโจมตีจากด้านข้าง และระบบตรวจจับอุณหภูมิรอบคันที่ทำงานร่วมกับกล้องอินฟราเรดทำให้สามารถรอดพ้นจากการโจมตีในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากได้ดีขึ้น โดยสรุปแล้ว OPLOT-M รุ่นล่าสุดของไทยในปี 2026 ไม่ใช่แค่การพัฒนาเพียงภายนอกแต่เป็นการยกระดับทั้งระบบการขับเคลื่อน การควบคุมการป้องกันและการใช้งานที่ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่อย่างแท้จริง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของกองทัพไทยที่ทั่วโลกต้องหันมามอง แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ OPLOT-M รุ่นนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ